สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ เอฟ ซี เนาะก็สวัสดียามเช้านะครับเนาะ ก็มายกยอนะครับ เอฟ ซี เนาะวันนี้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ เอฟ ซี เนาะเดินทางมา ถึงเที่ยงนะครับ เอฟ ซี เนาะมาถึงเขื่อนลำปาว เอาดูดู ลุ้น ช่างพงกันก่อนนะครับ เอฟ ซี ยกยอยักษ์ เอาลุ้นลุ้นลุ้น นี่ อ้าวเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพี่ซี มาลุ้นกันโอ้ยปลาเล็ก ปลาเล็ก ปลาใหญ่จะถูกไหม นี่ แห้วเลย อ้าวครับก็เมื่อคืนนี้ยกได้ปลาเจ็ด แปดตัวเนาะปลาสวายนะครับพี่ซีเนาะ ปลาสวายที่ผมพวกผมยกเมื่อคืนนี้นี่ช่างพงลุงกรุบ นี่ ปลาที่ยกได้เนาะก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะครับพี่ซี ปลาที่ผมยกได้เมื่อคืนนี้เอาไปไว้แล้วครับพี่ซีเนาะ อ้าวอ้าวอ้าวดิ้นแรงนะครับพี่ซีเนาะเพราะว่าขังไว้ ขังไว้ปลาอยู่ตรงนี้สองตัวเนาะแล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยก็มีครับนี่ ตรงนี้แหละไม่ได้ยกขึ้นดูนะครับพี่ซีเนาะ โอ้ช่างพงมันรู้จะได้หรือเปล่าวันนี้ หิวข้าวแล้ว ช่างพงก็ไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับพี่ซีเนาะช่วยกัน ยก คนละที่นะครับพี่ซีเนาะ อ่ะมานั่ง ชมบรรยากาศ ชมวิว โอ้ เขามายกเยอะนะครับพี่ซี นี่โอ้ยปลาขึ้นหายใจ หนาวเมื่อคืนนี้ครับหนาวฝนตก ตกไม่แรงนะครับพี่ซีเนาะแต่ก็มันหนาว เพราะว่าอยู่ อยู่ในแพเนาะอยู่บนน้ำนะครับหลังน้ำ หนาว ยอดเลย อ่ะครับก็ไม่รู้ ทางบ้านเนาะเป็นยังไงเนาะได้ข่าวว่าฝนตกหนักนะครับพี่ซีเนาะตั้งแต่สี่ทุ่ม จน เช้าเนาะยังไม่หยุดเลยนะครับพี่ซี ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็ว่างนะครับพี่ซีเมื่อวานนี้ก็พากัน มา ยกยออยู่ที่ เขื่อนลำปาวนะครับพี่ซีนี่ น้ำนะครับวันนี้ น้ำขุ่น บ้านผมเรียกว่าน้ำขุ่นนะครับพี่ซีเนาะ โน่นเหรอครับพี่ซี ไม่รู้จะอยู่จุดไหนเนาะผมก็ไม่รู้นะครับพี่ซี เพราะว่าลงมาบ่อยอยู่ไม่รู้จุดนะครับพี่ซีเนาะไม่บอกจุดด้วย นั่ง นั่งเส้นผมก็นั่งอยู่ตรงโน้นนะครับพี่ซีผมก็นั่งอยู่ตรงนี้แพลำนี้ ใกล้ๆผมเนี่ย อ้าว นี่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 ลุ้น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  ดัง ยกยอตัวหลังนี้เนาะ ตะกี้นี้โดน ถ่ายคลิปไม่ทันนะครับพี่ซี ทีนี้จะโดนหรือเปล่าเนาะรอดู นะครับก็ เราลุ้น ลุ้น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 ช่วยเขานะครับพี่ซี มันจะหมานไหม เอาวันนี้สงสัยไม่ได้กลับนะครับพี่ซีพวกผมไม่ได้กลับสงสัยจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ อยู่อีกต่ออีกหนึ่งคืน หนึ่งวันหนึ่งคืน เมื่อคืนนี้ หนึ่งวันสองคืนนะครับพี่ซีเนาะก็มาลุ้นกัน ขอให้หมานคืนนี้เนาะครับพี่ซีเนาะ จะได้ปลาเยอะๆจะได้ปลากลับไปเยอะๆ <coughs> เอาปลาสวายนี่ เอาไว้กลับบ้านเนาะส่วนปลา เล็กปลาน้อยนี่เอาไปขายนะครับพี่ซีเนาะ หาตังค์ ช่วงนี้มันฝนตกเนาะไม่ได้กรีดยางนะครับพี่ซี ก็เลย มายกยอยักษ์นะครับพี่ซีเนาะ โอ้ยโน่นก็ไม่ถูก โน่นก็ไม่ถูกนะครับพี่ซี อ่ะ อ่ะครับก็มา ชมบรรยากาศที่เขื่อนลำปาว ฮะ อ่าที่อยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับพี่ซีบรรยากาศโอ้ สุดยอดเลยครับพี่ซี นี่ ครั้งที่สองของปีนี้นะครับพี่ซีที่ผมมายกยอนี้เนาะ มาหาปลามายกยอยักษ์ปลาสวาย ครั้งที่สอง ปีนี้ ปีที่แล้วนี่ มาครั้งเดียวเนาะครับพี่ซีเนาะปีนี้นี่ว่าง เพราะว่าฝนตกไม่ได้กรีดยางก็เลยมานะครับพี่ซีเนาะ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับพี่ซีเนาะก็เลยมายกยอ หาปลา แบบ วิถี ชาวประมงเนาะ ยกยอยักษ์นะครับพี่ซี โอ้สุดยอดเลยนะครับพี่ซีเนาะ น้ำนี่ไม่รู้ลึกเท่าไหร่นะครับพี่ซีเนาะก็ไม่ได้ลงนะครับพี่ซีเนาะ เสียวอันตราย ไม่กล้าลงนะครับพี่ซีเนาะ อืมนี่ครับโอ้รอลุ้น ไม่รู้ช่างพงยกอีกหรือเปล่ายังไม่ยกเนาะ ด้านล่างก็มีเยอะนะครับพี่ซีน้ำจะไหลลงมาทางนี้นะครับพี่ซีเนาะนู่นแหละไหลลงไปสู่จังหวัดกาฬสินธุ์ ปากเขื่อนเนาะ เขื่อนลำปาวนะครับพี่ซี อืมตะกี้นี้ก็ น้องสาวรู้ว่าแม่มาต่อยเนาะโทรมาบอกไม่ให้กลับวันนี้เอ้า ตรงโน้นเนาะชาวบ้านเขากำลังยกขึ้นนะครับพี่ซีลุ้น ว่าเมื่อคืนนี้ยายคนตรงนี้เนาะ แพลำนี้นะครับพี่ซีเนาะมันไกลเนาะมองเห็นอยู่นะครับพี่ซีแต่ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ ระยะมองเห็น จะได้ปลาหรือเปล่า ช่วงนี้มันช่วงเช้าเนาะมันมืดฝนมืดฟ้ามืดฝนเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็เลย มองไม่ไกลเท่าไหร่ไม่เห็นไกลเท่าไหร่นะครับพี่เนาะ ถ้าแดดร้อนนี่โอ้ย ร้อนจริงๆนะครับที่ตรงนี้ อ่ะเมื่อคืนนี้ยังดี เย็นสบายหน่อยครับพี่เนาะยกยอมไม่ร้อนเท่าไหร่ โอ้ยใกล้จะถึงหรือเปล่า ใกล้จะ ได้ลุ้นหรือเปล่าเนาะ ที่แน่ๆพวกผมได้แล้วนะครับพี่ซี สิบกว่าตัวปลาสวายนะครับพี่ซีเนาะ เอาขึ้นไปไว้แล้วนะครับพี่ซี นี่ตรงนี้นี่สองตัวที่ผมยกให้ดูนะครับพี่ซีเนาะ อืม ของ ของยายอยู่ตรงโน้นนะครับพี่ซีรอลุ้นโอ้ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็ยายตรงนี้นะครับพี่ซีสู้เต็มที่เลย นี่ครับมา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  เอาเอาดึงขึ้นอยู่นะครับพี่ซีเนาะ ดึงขึ้นอยู่ ดึงขึ้นแล้วดึงขึ้นแล้ว ดึงขึ้น ใกล้แล้ว ลุ้น ตุ้ม ตุ้ม ไม่นะครับพี่ซี ถ้าถึงตรงนี้ไม่ถูกนะครับพี่ซีเนาะ อ่ะ นี่ครับ อ้าวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ